สวัสดีครับเด็กๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีพี่ครับ
วันนี้พวกเรา
ครับ
PERSES ครับพวกเรา PERSES ครับ
PERSES ครับ
มาร่วมงาน TOTY ด้วย
ใช่ครับผม
ครับ
มีโชว์ด้วยใช่ไหมครับผม
มีครับ
ใช่ครับวันนี้เตรียมโชว์มาครับ
จริงๆ มันตื่นเต้นไหมเออ
เต้นจริงๆตื่นเต้นทุกครั้งจริงๆครั้งนี้มาครั้งที่ 2 แล้ว ปีที่ 2 ครับก็เป็นน้องที่ยังใหม่อยู่ครับผมปีที่ 2 ครับ
จริงครับ
แต่ว่าปีนี้เรามาโชว์เป็นครอบครัว GMM Music ครับผม เป็นการ collab โชว์กันด้วย ใช่
มันเตรียมตัวอะไรกันยังไงกับงานครั้งนี้พิเศษขนาดไหนเพราะว่า
โอ้
มาครั้งที่สองมันต้องแปลกใหม่แน่นอน
แน่นอนครับเพราะว่าพวกเราก็รอบนี้มากัน
ก็
3 วงในฐานะแบบว่า GMM Music เนาะก็จะมีลาล่า มีวิสแล้วก็มีพวกเรา PERSES พวกเราก็ได้มีการเตรียมโชว์ที่โชว์เอกลักษณ์ของพวกเราทุกคน เพราะว่ามันเป็นเพลงของเรานะครับพวกเราก็เอาเพลงของพวกเรามาโชว์ให้ทุกคนได้ดูกันในวันนี้ใช่
มีจังหวะเต้นใดๆเกิดขึ้นบนเวทีแน่นอนใช่ไหมครับ
โอ้
แน่นอนเลยครับ
อย่างหนักมีการเต้นอย่างหนักเกิดขึ้นของทั้งสามวง
มัน ใช่ครับ
ไปดูเบื้องหลังได้นะครับผม
เต้นตลอดครับ
ครับ
ซีนใครจะได้เยอะสุดเราขิงกันหน่อย
ไม่ผมว่าแต่ละคนมีซีนที่เป็นแบบ
ถั่วใช่
เป็นไฮไลท์ของตัวเองทุกวงใช่ครับ
เออฉะนั้นพลาดไม่ได้แน่นอน
ไม่ได้ห้ามพลาดครับพลาดคือหยิก
เออ <laughs> หยิกยัง
หยิกเลยเหรอ
หยิกแล้วบิดแล้วหยิกอย่างงี้บิดแล้วหยิกเลย
ไงก่อน บิด ต้องกรี๊ดเลย
ใช่ครับ
วันนี้ถือโอกาสมาร่วมยินดีกับแบบพี่ศิลปิน
ใช
ใช่
ใช่
่
ครับ
ครับ
ใช่ครับ
เป็นยังไงวันลุ้นลุ้นเหมือนกันไหมคะ พี่ไหมคะหรือไง
จริงๆจริงๆลุ้นเพราะว่าจริง ๆ ทุกคนที่เข้าชิงคือเหมาะกับรางวัลทุกรางวัลเลยครับรวมถึงพวกเราเองก็ได้เป็นนอมินี2รางวัลด้วยปีนี้ครับผม
เออ
Best Performance กับ Best Male Group ด้วยใช่
เออ มันลุ้นมาว่าเฮ้ยมันต้องฉันสิอะไรอย่างงี้
จริงๆแค่เราได้เข้าชิงเราก็ดีใจแล้ว
อืม
ก็จะได้รางวัลหรือไม่ได้เราก็แบบ
ใช่ครับ
แล้วแต่ละ
ใช
แล้วแต่
่
ปล่อยจอยแล้วครับผม
ถ้าถามว่าคาดหวังไหมก็คาดหวังก็พูดตรงๆ
ใช่ธรรมดาว่ามีอยู่แล้วในใจแบบ
แต่ว่าถ้า ใช่
เออ
เออฉันเถอะมันต้องเป็นฉันแหละอะไรอย่างงี้
มีแค่คำว่าจะได้ไหมนะ อาจจะมั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าทุกคนคือ โอ้โห
แต่เชื่อมั่นว่าทุกคนบอกว่าทุกคนทำเต็มที่ครับผม
ยอดมาก
ใช่
แต่ถือว่ามีรายชื่อเข้าชิงก็ถือว่าแบบเป็นจุดสูงสุดแล้วเนาะ
โอ้โหพี่ดีใจแล้วครับ
เป็นเกียรติมาก
เพราะว่าปีที่ 2 มามีรายชื่อก็คือแบบรู้สึกว่า โอเค ไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว
อืม
ได้แบบโอเคแล้วตอนนี้ครับผม
หลายคนถามถึงว่าเออเพลงต่างๆล่ะยังไงในปีนี้ถ้าเห็นหน้า
งานอ่ะคุณ
ครับ
ตามงานกันแล้วเพลงซิงเกิลใหม่ๆ
โอ้
อ่า
ก็เดี๋ยว
ซิงเกิลใหม่ๆครับ
ซิงเกิลใหม่ๆก็เดี๋ยวต้องรอติดตามดูครับเพราะตอนนี้ก็อยู่แบบในช่วงที่พวกเราเตรียมตัวอยู่ใช่
ครับ ใช่
ใช่ครับเพราะว่า
ในช่วงแบบ
เมื่อช่วงต้นปีก็เพิ่งมีปล่อยเพลงไปครับ เพลงคนใกล้ที่คิดไกลไปช่วงวันวาเลนไทน์สำหรับแบบว่า Sad Valentine ของใครบางคนอะไรอย่างงี้พวกเราก็เพิ่งปล่อยไปแล้วก็ผลงานในอนาคตก็อย่างที่ปาล์มบอกว่าพวกเราก็กำลังแบบว่าเตรียมตัวกำลังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาขั้นตอนที่แบบว่าทำเพลงต่างๆอยู่ในแบบขั้นตอน
ครับ เพลง ใช่ครับ
in process อยู่ครับผม
จะเอาทุกเทศกาลเลยนะครับเอาวาเลนไทน์ผ่านไปแล้วเดี๋ยวมันสงกรานต์ไงจะปล่อย
เออ
ครับ
มาสงกรานต์นี้บอกไหม
สงกรานต์ก็มี
เอ
พี่
อนี่ไง
เออ
เอ้ย
มีไง
มันมีอะไรใหม่ ๆ อยู่แล้ว
อ๋อ
เออ ไม่ใช่เพลงใหม่
อ๋อ
มันมีอะไรใหม่
หมายถึงว่าพวกเรามีอะไรใหม่ๆอยู่แล้ว
ๆ มีอะไรใหม่ผมว่าซ้อมทุกวันครับ
ครับผม
เออพอจะแง้มโปรเจกต์พิเศษนี้ได้ไหมครับว่ามันเป็นอะไรเกี่ยวกับสงกรานต์
นะครับอยู่นะ
เกี่ยวกับสงกรานต์เหรอครับ
คุณว่าไงครับยูนกิเตนมี
อ่ะ
อาจจะเป็น
อะไรไหม
เป็นคนเปิด
คุณตอบเลยครับคุณตอบเลยครับ
เป็นคนเปิด
อาจจะเป็นการเตรียมที่มันแบบว่า เพลงแบบมา dance กับทุกคนในช่วงการเทศสงกรานต์เพราะว่า
เออ
เราต้องไปขึ้นเวทีสงกรานต์อยู่แล้วหลายเวทีเพราะว่าปีนี้สงกรานต์ช่างยาวนานเหลือเกินนะครับ
เออ ใช่ไหมชอบไหมล่ะ
<laughs> ชอบมาก
คือกลัวเปื่อยอะพี่กลัวผิวเปื่อยอะพี่แบบโดนน้ำเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็โอเคครับเพราะว่าจริงๆโควิด2 ปีปีที่แล้วยังไม่ฉ่ำหนำใจเลยปีนี้โหหนำเลย
อืม ก็เลยยาวๆเลยเป็นเดือนๆไปเลย
ยาวไปนะบางทีนะผมว่าครับผม
แต่เมื่อกี้คุณจักรยังสะดุ้งนะครับเวลาเพื่อนบอกว่ามันจะมีเซอร์ไพรส์ในสงกรานต์นี้
ครับผม
เรารู้อยู่ว่าต้องพูดอะไร
เราตกใจทุกครั้งที่เขาพูดครับ
ครับ
กลัวหลุดเหรอครับหรือยังไง
กลัวหลุดครับ
แต่ก็เตรียมความพร้อมสำหรับสงกรานต์ summer นี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
ของ PERSES
ครับ
ผม
เรา
ใช่แล้ว
ครับผม
อย่างตอนนั้นจะเห็นแบบภาพโปสเตอร์ใหม่ๆต้อนรับแบบความหน้าร้อนอะไรอย่างงี้ไหมเออ
โปสเตอร์ใหม่ๆ
หรือว่าแบบ
โปสเตอร์ใหม่ๆแล้วครับ
แอบฟิตหุ่นไว้แล้วอย่างงี้
แอบกิน
แอบเก็บ
อิน
แอบกินเยอะช่วงนี้
อาจจะเห็นแบบว่าใครบางคนในนี้ตอนสงกรานต์ถอดเสื้อเล่นก็ได้นะ
เออ
ใช่ไหมปาล์ม
ขึ้น พี่จักรอะพี่จักรอะพี่จักรอะ
รีบโยนกันเลยเหรอ
โยนเลย
ให้พี่จักรเลยครับ
โอเคโอเค
เรียกว่าเป็นการ service แฟนๆในช่วงสงกรานต์ไปด้วยในตัวเนาะคุณ
ครับผม ใช่ครับ
ลุ้นกันแล้วกันเนาะ
ครับ
ครับผม
โอเคค่ะ
ได้ครับผม thank you ครับเด็กๆขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ